Get your hands up!
นี่ก็คือของขวัญวันเกิดที่เพื่อนซื้อให้ฝนนะคะ
Wow.
เขาภูมิใจมาก ไหนเอาดูเทียนเด้ง เทียนที่เป่าเมื่อกี้ ย้อนหลังมา3 เดือน
นี่บอก ก็เริ่มไปละฝนมึงกดหาตายให้
ไปหาซื้อของขวัญให้แอมใช่ไหม
ไม่ซื้อ มันไม่เอาแล้ว
มันเครียด
มันไม่เอาแล้วค่ะ
มันพูดตอนไหน
ไม่บอกกูไม่เอาก็ได้
เลิกยังไงล่ะ
เออยังได้แล้ว
ตอนไหน
เอออย่าเครียด
เครียดตอนไหน
เครียดน้อยใจ
ตอนไหน
ตอนที่มึงยังไม่ขึ้นมา
กูไปไหนมา
พักก่อนแม่บอกว่าให้พักผ่อน อะไรนะอะไรนะลำไยเด้อนะ
ใด
ลำไย
ใดๆก็คือลำไยเด้อ
คือลำไยเด้อ
Wow.
อะไรเด้อ
แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอิหยัง
ที่แรกบอกมันว่าไม่ได้ซื้อให้ซื้อให้แต่ฝน แต่ตอนนี้ได้แล้ว หมอนข้าง
Wow.
ตอนนี้ล้อมันออกไป เข้าไปที่ห้อง
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้พร้อมกันนะคะทุกคน
แต่ว่าหนักมากเลยเนี่ยหนักมากเลย โอ้ย ไม่ต้องขึ้นไปต้องเอิญ
Happy birthday
Happy birthday to you to you Happy birthday to you Happy
อะไรวะ
ไปเอาอันนี้มา
birthday Happy birthday
กู จะเอาเม็ดเหรอ
Happy birthday to you
แล้วเสือนี่ให้กู
คุณเห็นรองเท้าเขาไหมคะ เราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อะไรที่ซื้อได้ฟูกูนี่แบบกินบาทเหรอ
ดู เออ
มอบให้
มอบให้
ได้ฟูกูอยู่ไหน
อยู่นี่
ขอบคุณมากๆจ้า ขอ
เปิดแท็กนิดนึง
แมสค่ะหน้ากูดำมาก
ไม่ดำกูมีแฟต
ดำ ไปอีบัง เอากุญแจรถกูมาเหอะ ขอลองแหละ
ผมไปเลยผมไปเดี๋ยวนี้ไปถึงแบบ
เอาถือ
อยากอีปางอีกู
นั่นเดี๋ยว
อยากกูอีก
มากินได้ฟูกุกูจะมาดูนะคะ
หนึ่งอันนะอีสัตว์
ว่าอายอ่ะเอาสตรอเบอรี่มาให้หรือเปล่า
เอออยากกินนะ
อันนั้นช็อกโกแลต
ยาย วันเกิดกู
ไอ้ในสตรอเบอรี่
เอามาให้กูกินด้วย เอามาให้กูกินด้วย เอามาให้กูกินด้วย
มันเป็นเอาฟัง
ลูกละ10 บาทบ่มีสตรอเบอรี่
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป